9 สุดยอดพลังผลปีศาจที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้ในเรื่องวันพีซ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีซที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับที่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยผลไม้ปีศาจก็กลายไปเป็นอีกหนึ่งไอเทมสำคัญในเรื่องวันพีซไปแล้ว ซึ่งโจรสลัดหลายๆคนที่เขากินผลไม้ปีศาจเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เขาทั้งมีพลังและก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น จนทำให้หลายๆคนที่กินผลไม้ปีศาจเข้าไป ก็กลายไปเป็นโจรสลัดที่โคตรจะยิ่งใหญ่ไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เขาเคยเป็นจักรพรรดิโจรสลัดหรือว่าคนที่เป็นจักรพรรดิโจรสลัดอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีแค่เพียงแชงคูดคนเดียวเท่านั้นที่เขาไม่ได้กินผลไม้ปีศาจแต่อย่างใด ซึ่งอันที่จริงแล้วผลไม้ปีศาจนอกจากจะสามารถเพิ่มพลัง หรือว่าเพิ่มความหลากหลายในการต่อสู้ให้กับผู้ใช้ได้แล้วเนี่ยมันยังมีผลไม้ปีศาจอีกหลายๆผลเลยนะที่ยังสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้ได้อีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือที่มาของหัวข้อ9สุดยอดพลังผลปีศาจที่เพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้ โดยจะมีผลอะไรกันบ้าง แล้วก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย มาเริ่มจากผลที่1นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ผลวาระวาระหรือว่าผลฟาง ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถเปลี่ยนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ส่งไปยังผู้อื่นได้โดยใช้ตุ๊กตาฟางวูดู ซึ่งนั่นก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องรับความเสียหายจากการโจมตีของศัตรูไว้เอง แต่เปลี่ยนความเสียหายนั้นให้ไปเกิดขึ้นกับเหยื่อของเขาแทน โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือฮอกิน เรียกได้ว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้ก็น่าจะเป็นพลังที่พวกลูฟี่และพวกเหล่าโจรสลัดดีๆเนี่ยเขาเกลียดที่สุดแล้ว เพราะนอกจากมันจะทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ต้องมารับกรรมแทนแล้วเนี่ย หากพวกเขาโชคไม่ดีแล้วเพื่อนๆหรือว่าลูกเรือของเขาถูกจับไปเป็นตัวประกัน นั่นก็จะทำให้เขาแทบจะไม่สามารถโจมตีฮอกินได้เลย ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากที่ฮอกินเขาจับลูกเรือของลอว์ไปเป็นตัวประกันที่ประเทศวาโนะซึ่งนั่นหมายความว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยแม้มันจะไม่ได้เพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้โดยตรง แต่ยิ่งผู้ใช้มีตุ๊กตาฟางวูดูสำรองไว้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีชีวิตสำรองที่มากขึ้นเท่านั้น มาต่อที่ผลที่2นะครับนั่นก็คือผลโดกุโดกุหรือว่าผลพิษ ผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถสร้างและก็ควบคุมสารพิษได้อย่างอิสระ โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือแม็กเจลลานพัสดีแห่งคุกอิมเพลดาว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมมองว่าผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันมีพลังป้องกันที่โคตรจะสูง เนื่องจากเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนที่แม็กเจลลานเขาสู้เนี่ยเขามักจะเอาสารพิษมาปกคลุมร่างกายของเขาอยู่เสมอ ดังนั้นใครก็ตามที่เผลอโจมตีใส่เขาแบบระยะประชิดแบบไม่ใช้ฮาคิก่อนเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่โจมตีต้องติดพิษและก็อาจจะตายได้ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าแม้แต่พวกหนวดดำที่พลาดท่าโดนพิษของเขาไปเนี่ยก็ยังเกือบที่จะต้องไปคุยกับรากมะม่วงกันมาแล้ว แต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ในตอนนั้นชิริวเขาเอายาถอนพิษมาให้ไว้ได้ทัน เรียกได้ว่าสำหรับใครที่ไม่สามารถใช้ฮาคิเกาะได้หรือว่าไม่สามารถทนทานต่อพิษได้เนี่ยก็เลิกคิดที่จะต่อกรกับผู้ใช้พลังผลไม้ปีศาจผลนี้ไปได้เลย มาต่อที่ผลที่3นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลบาละบาละหรือว่าผลแยกส่วนที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถแยกส่วนอวัยวะภายในร่างกายของตัวเองได้และสามารถควบคุมชิ้นส่วนเหล่านั้นได้อย่างอิสระโดยมีเงื่อนไขว่าเท้าของผู้ใช้เนี่ยจะต้องติดพื้นไว้อยู่เสมอซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือตัวตลกพันเลียวบากี้ซึ่งหากเรามองเผินๆนะครับพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยก็อาจจะดูไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่แต่ที่จริงแล้วมันก็ถือว่าเป็นนรกสำหรับนักดาบเลยก็ว่าได้เพราะการโจมตีที่ใช้ดาบฟันหรือตัดเขาเนี่ยมันก็จะไร้ผลโดยสิ้นเชิงแม้จะเป็นการโจมตีที่ควบคู่กับการใช้ฮาคิเกาะก็ตามนอกจากนี้หากผู้ใช้สามารถใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงได้อย่างชำนาญเนี่ยก็จะสามารถคาดการณ์การโจมตีของศัตรูได้และแยกส่วนเพื่อหลบการโจมตีนั้นได้อย่างสบายๆมาต่อที่ผลที่4นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามีเซียผลชิโรชิโรหรือว่าผลปราสาทที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาให้กลายเป็นปราสาทได้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่อยู่ภายในตัวเขาเนี่ยก็จะถูกย่อให้มีขนาดที่เล็กลงทั้งหมดโดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือคาร์บอนเน่แก๊งเบชโดยเราก็จะเห็นได้ว่าด้วยพลังของผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันทำให้คาร์บอนเน่เขาสามารถต้านทานการโจมตีของอดีตจักรพรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตอย่างบิ๊กมัมได้และยังเป็นส่วนสำคัญที่พาให้พวกลูฟี่หนีออกมาจากเกาะโฮเค้กได้ในที่สุดดังนั้นผลไม้ปีศาจผลนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลไม้ปีศาจที่สามารถเพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้ได้อย่างมหาศาลมาต่อที่ผลที่5นะครับนั่นก็คือผลบิสุบิสุหรือว่าผลบิสกิตผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถสร้างและควบคุมบิสกิตได้อย่างอิสระซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือชาร์ลอตแคคเกอร์หนึ่งในลูกชายของบิ๊กมัมโดยเราก็จะเห็นได้ว่าด้วยพลังของผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันทำให้แคคเกอร์เขาสามารถสร้างพลทหารบิสกิตขึ้นมาได้ซึ่งพลทหารเหล่านั้นเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากและแคคเกอร์เขายังสามารถใช้พลทหารเหล่านั้นใส่เพื่อเป็นชุดป้องกันของตัวเองได้อีกด้วยซึ่งทหารบิสกิตของเขาเนี่ยมันแข็งแกร่งถึงขนาดที่ว่าลูฟี่เขาต้องใช้เกียร์4ถึงจะสามารถทำลายมันได้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับแคคเกอร์เขายังสามารถสร้างพลทหารบิสกิตของเขาขึ้นมาใหม่ได้อย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าถ้าลูฟี่เขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากนามิในการทำให้พวกเหล่าทหารบิสกิตมันอ่อนตัวลงกว่าที่ลูฟี่เขาจะเอาชนะแคคเกอร์ได้ก็ต้องหืดขึ้นคอกว่านี้อย่างแน่นอนมาต่อที่ผลที่6นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจผลฮิโตะฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลไดบุสึที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถแปลงกายเป็นพระพุทธรูปขนาดยักษ์ได้ซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คืออดีตจอมพลแห่งกองทัพเรือเซนโงคุและแม้ว่าพลังที่แท้จริงของผลไม้ปีศาจผลนี้มันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนก็ตามแต่เราก็สามารถรับรู้ได้อย่างหนึ่งว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มพละกำลังและความแข็งแกร่งทางร่างกายให้กับผู้ใช้ได้อย่างมหาศาลเรียกได้ว่าถ้าผู้ใช้เนี่ยสามารถแปลงกายให้ตัวเองมีขนาดใหญ่ได้มากแค่ไหนพละกำลังและความแข็งแกร่งทางร่างกายของผู้ใช้ก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นซึ่งนั่นก็จะรวมถึงพลังป้องกันของผู้ใช้ที่มันจะเพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นจึงทำให้ผมมองว่าผลไม้ปีศาจผลนี้ก็เป็นผลไม้ปีศาจอีกหนึ่งผลที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยมีพลังในการป้องกันที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล มาต่อที่ผลที่ 7 นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ผลบาลิบาลิหรือว่าผลบาเลีย ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยกลายเป็นมนุษย์บาเลีย และสามารถสร้างบาเลียขึ้นมาได้เป็นรูปทรงต่างๆ ตามที่เขาต้องการ โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือบาโทโลมิโอหัวหน้ากองเรือที่ 2 แห่งกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ซึ่งสำหรับผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นด้วยแล้วก็คิดเช่นเดียวกับผมว่าผลไม้ปีศาจผลนี้มันเป็นผลไม้ปีศาจที่สามารถเพิ่มการป้องกันให้กับผู้ใช้ได้เกือบจะสมบูรณ์แบบ เพราะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่ายังไม่มีใครที่เขาสามารถทำลายการป้องกันของ barrier ที่ไอ้เจ้าบาโทโลมิโอเนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบลามี่กาดิอุสหรือแม้กระทั่งคิงพันของราชาแห่งอาณาจักรโพรเดนที่ว่ากันว่ามีความรุนแรงจนสามารถล้ม4จักรพรรดิได้ ก็ยังไม่สามารถทำลาย barrier ที่สร้างมาจากพลังผลไม้ปีศาจผลนี้ได้นอกจากนี้ในตอนที่คุโรซึมิเซมิมารุเป็นผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยเขาได้โชว์ให้เราเห็นว่าแม้แต่การโจมตีของโคสกิโอเด้งที่สามารถฝากรอยแผลเป็นไว้ให้ไคโดได้ ก็ยังไม่สามารถโจมตีทะลุผ่าน barrier นี้มาได้ เรียกได้ว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันเป็นพลังผลไม้ปีศาจที่สามารถเพิ่มการป้องกันให้กับผู้ใช้ได้อย่างดีเลยทีเดียวพอทุกการโจมตีที่ถูก barrier นี้กั้นไว้มันก็จะไร้ผลไปโดยปริยายและผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจผลนี้ก็จะปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนมาต่อที่ผลที่ 8 นะครับนั่นก็คือผลไม้ปีศาจสายพารามิเซียผลคีระคีระหรือว่าผลเพชรที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยกลายเป็นมนุษย์เพชรและเปลี่ยนแปลงร่างกายของผู้ใช้ให้มีสภาพที่เหมือนเพชรได้ ซึ่งผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือไดมอนด์โจสหัวหน้าหน่วยที่ 3 แห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ซึ่งด้วยความสามารถของพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันจึงทำให้โจสเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล โดยเราก็จะเห็นได้จากศึกสงครามมารินฟอร์ดที่ในตอนนั้นเนี่ยเขาสามารถรับการโจมตีของนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมีฮอกได้เลยทีเดียว ดังนั้นจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันก็สามารถเพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้ได้อย่างมหาศาล มาต่อที่ผลสุดท้ายนะครับผลที่ 9 นั่นก็คือผลไม้ปีศาจผลโทริโทริสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลนกฟีนิกซ์ที่จะทำให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์และใช้ความสามารถของฟีนิกซ์ได้ โดยผู้ที่ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่นั่นก็คือหัวหน้าหน่วยที่ 1 ของหนวดขาวฟีนิกซ์อมตะมันโก ซึ่งแม้ว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้โดยตรง แต่ด้วยเปลวไฟสีฟ้าแห่งการคืนชีพของเขาเนี่ยมันจึงทำให้การโจมตีของศัตรูนั้นไร้ผลไปโดยปริยาย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าการฟื้นตัวของมันโก้เนี่ยมันโคตรจะไวมากๆราวกับว่าเขาไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆจากการโจมตีนั้นเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้อ่านบางคนเนี่ยเคยเข้าใจว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้มันเป็นสายโลเกียด้วยซ้ำเพราะการฟื้นตัวที่โคตรจะไวของเขาเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่าการโจมตีเนี่ยมันสามารถทะลุผ่านร่างกายของเขาไปได้คล้ายกับสายโลเกีย อีกทั้งผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยก็ยังใช้เปลวไฟสีฟ้าของเขาในการรักษาบาดแผลให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยเรียกได้ว่าพลังผลไม้ปีศาจผลนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ที่ครอบครองมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับคำว่าอมตะมากที่สุดแล้ว ก็จบกันมาแล้วนะครับกับหัวข้อ 9 สุดยอดพลังผลปีศาจสายป้องกันในเรื่องวันพีชโดยอันที่จริงแล้วนอกจาก 9 ผลที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายผลเลยนะที่มันสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้กับผู้ใช้ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นผลนิคิวนิคิวหรือว่าผลปุ่มเนื้อเป็นต้น ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยหากเพื่อนๆคิดว่ามันยังมีผลไหนอีกบ้างก็สามารถเมนเพื่อพูดคุยกันไว้ได้เลย หรือหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกัน หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ